พอไม่มีการกำหนดแล้วเนี่ย อนุสัยกรรมเก่าๆนิสัยเก่าๆมันจะรู้สึกออกมาเลย พอมันรู้สึกออกมาแล้วเราก็มาเห็นมันทีหลัง เพราะฉะนั้นอริยมรรครู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเมื่อจิตไม่มีการกำหนด มันก็จะแสดงออกตามอนุสัยกรรม เพราะนั้นนะ กรรมของสรรพสัตว์ ผู้ที่เข้าใจวิธีการลดอัตตาตัวตนแล้วเวลาแสดงออก การแสดงออกนั้นมันไม่มีการกำหนดมันไม่มีการเสแสร้งไง กายนิ่งวาจานิ่งนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นอนุสัยกรรมของตัวเองชัดเจน คำว่าสำนึกในอนุสัยกรรมนี่ก็คือเห็นอนุสัยกรรมของตัวเองการแสดงออกด้วยวาจาด้วยกิริยาท่าทาง แล้วมันมีความสำนึก สำนึกแบบไหนล่ะสำนึกแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยสำนึก ความสำนึกตัวเนี้ยมันเป็นความสำนึกที่ละเอียดอ่อน เพราะว่าความสำนึกมันจะต้องเห็นพฤติกรรมเห็นวาจาของตัวเองที่แสดงออกมาจากตัวตนในจิตแล้วตัวตนในจิต เห็นพฤติกรรมเห็นอนุสัยกรรมของตัวเองแล้วเกิดความสำนึกเมื่อสำนึกแล้วทิฏฐิในจิตมันลด ถ้าทิฏฐิในจิตไม่ลดตัวตนมันก็ไม่ลดมันจะแสดงออกตามอนุสัยกรรมโดยเจตนา อย่างนี้คือการซ่อนเร้นตัวตนและทิฏฐิมานะ มันซ่อนอยู่ข้างในเลย งั้นเมื่อเราไม่มีการกำหนดจิต ก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างแสดงออกตามธรรมชาติของกายและวาจาแต่มันผิดตรงที่ว่า เมื่อการลดสักกายทิฏฐิมันไม่ต่อเนื่องไม่ละเอียดเพียงพอมันก็จะทำตามอนุสัยกรรม งั้นการที่เราอยู่สถานที่วิเวกเพื่อให้เห็นการเกิดการดับของความคิดและความรู้สึกไอเห็นการเกิดการดับของความคิดและความรู้สึกนี่ยังหยาบอยู่นะ เห็นพฤติกรรมดีเห็นพฤติกรรมไม่ดีเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันมาจากเจตนาในจิตนู่น เห็นไหม เออแสดงออกตามอนุสัยกรรมเพราะมันเคยชินไง นั่นน่ะ เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี่คือเอาเป็นว่ามันก็ยากหน่อยแหละแต่มันมีทางเดียวไง ในเมื่อมันยากมันมีทางเดียว งั้นทำยังไงอ่ะ ถ้าไม่มีคนบอกนะอีกแบบนึงแต่เนี่ยมันมีคนบอกมีคนอธิบายอยู่ เออถึงมันจะยากยังไงมันก็จำเป็นอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าจิตอยู่ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของความรู้สึก แก้ไขตัวตนในจิตแก้ไขทิฏฐิมานะให้เห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ ต้องแก้ตรงนี้ ถ้าแก้อย่างอื่นน่ะ เอาตัวกูไปกำหนดแก้ แต่แก้แบบเนี้ยแก้แบบพุทธเจ้าคือแก้ด้วยการลดอัตตาตัวตนก่อน เมื่อตัวตนมันลดลงคำพูดก็จะมีสาระมากขึ้นละเอียดมากขึ้น ตัวตนมันต้องสีโลลาภจริงๆ ไม่งั้นก็ จิต พูดตามอนุสัยกรรม พูดตามภาพของสัญญาที่ตัวเองเรียนรู้มาเห็นไหม มันไม่ใช่การแสดงธรรมแล้วงั้นนะ เพราะการแสดงธรรมของพระอรหันต์พระพุทธเจ้านี่ พูดออกมาจากความบริสุทธิ์ของจิตนะ งั้นผมยังเตือนอยู่เสมอว่าถ้าตราบใดเรายังเป็นผู้ศึกษาบำเพ็ญอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งตั้งตนเป็นอาจารย์ก็เพราะเหตุนี้ อย่าให้ความทะเยอทะยานอยากเป็นครูบาอาจารย์อย่าให้ความทะเยอทะยานอยากเป็นผู้สั่งผู้สอนคนน่ะ มันต้อง ฝึกตน นั่นแหละ เข้าใจวิธีการลดอัตตาตัวตนให้ถ่องแท้ บางคนน่ะ มีความปรารถนาความตั้งใจดีที่จะมาเผยแพร่พุทธศาสนา แต่วิธีการลดตัวตนน่ะยังเข้าใจไม่ถ่องแท้ยังเห็นทุกข์ไม่ชัดเจนน่ะ ยังไม่เห็นทุกข์ มันจะไปเห็นเหตุแห่งทุกข์ได้ไงใช่ปะ คนเราจะเห็นเหตุแห่งทุกข์ได้มันต้องเห็นทุกข์ก่อน แล้วการที่เราเห็นทุกข์เราจะต้องอยู่กับความทุกข์ให้บริสุทธิ์ใจด้วย โดยที่จิตตรงนี้ไม่ต้องเอาคำพูดในใจมาเป็นตัวผ่อนคลายทุกข์ นั่นถึงจะเป็นการบำเพ็ญของการลดอัตตาตัวตนที่ถูกต้องการลดอัตตาตัวตนที่ถูกต้องมันย่อมเกิดผล ผลของมันก็คือความเบาความโล่งนั่นแหละ ถ้ามันเบามันโล่งนี่แสดงว่ามาถูกทาง นั่งนั่งนอนนอนยืนยืนเดินเดินเนี่ยตึงหนักเบา ความคิดความรู้สึกความรู้สึกจากปลายผมจดปลายเท้าเคลื่อนไหวเนี่ย อืมนะ ตึงมาที่ปากตึงมาที่หน้าผาก จิต เห็นการเคลื่อนไหวของความตึงวิ่งไปวิ่งมา เอาดีๆนะไม่แต่นะนั่นน่ะถูกต้องเนี่ย มันจะวิ่งมาหน้าผากวิ่งมาจมูกวิ่งมาปาก เห็นบ่ไม่แต่ เออนั่นแหละ แต่จิตว่าง ไม่ใช่ความตึงวิ่งไปวิ่งมา จิตว่างนะเห็นความตึงวิ่งไปวิ่งมาแล้ว จิตมีการสั่งการให้ไปทำอะไรกับตัวตึงวิ่งไปวิ่งมาไหม จิตไปกำกับไหม นั่นแหละจะได้เห็นมโนกรรมชัดเจน อืมแม่ดำถูกแล้ว แม่ดำทำอะไรเปิดสายมาคุยหน่อยดิ
สาธุอาจารย์
เอออยู่คนเดียวไหม
อยู่คนเดียวกินข้าวอยู่
เหรอ อืม
จ้ะ
เป็นไง ตามนั้นไหม
จ้ะ
เนี่ยถ้าได้อย่างเงี้ยโอเค ถ้าไม่ว่าไม่เตือนเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อืม โกหกผมได้ไหม
ไม่ได้โกหกไม่ได้
อืม อ่ะกินข้าวต่อ ปิดเสียงอืม
จ้ะ สาธุ
ไงให้มัน สมกับ ไปสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานน่ะ ไปอธิษฐานอยู่นั่นน่ะให้มันสมกับที่นั่นไหม ดูนะ การเคลื่อนไหวของความตึงความหนักการเคลื่อนไหวของทิฏฐิ ที่มันประกอบกับความตึงความหนักนะ ดูดิ กว่าสภาวะธรรมทิฏฐิมานะอาการต่างๆความตึงความหนักและคำพูดในใจมันเกิดขึ้นเนี่ยกว่าจิตจะหลุดจาก อาการมันได้อะ มันต้องกี่เที่ยวต้องกี่รอบ แบบไหนไม่ใช่การเดินทางเออแล้วแบบไหนคือการเดินทางเห็นไหมเดินทางในจิตเนี่ย เพื่อให้หมดมโนกรรมนะ ถ้าไม่มีความตึงความหนักไม่มีความคิดความรู้สึกเคลื่อนอยู่ในกายของเราเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าจิตของเรามีการกระทำหรือไม่มีการกระทำอ่ะ ถ้าศึกษาให้จบก็คือนั่นแหละ ศึกษาอะไร จิตกับความรู้สึกนี่แหละเพราะจิตกับความรู้สึกมันมีอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่มันจรมาจรไปในความคิดและความรู้สึกเป็นความคิดและความรู้สึก อันนี้คือผลกรรม แต่จิตนั้น มีการกระทำหรือไม่เห็นไหม จิตมีการกระทำหรือไม่เขาเรียกว่าพุทธเจ้าตรัสคำว่ามโนกรรมมาเนี่ย จิตของพระอรหันต์ไม่มีมโนกรรมต่อความคิดและความรู้สึกคำว่ามโนกรรมคืออะไรพอใจปฏิเสธ นึกหาที่พึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าตัณหาสามเนี่ย เพราะฉะนั้นพระอรหันต์คือผู้ที่สรุปตัณหาสามในจิตได้ลดตัวตนจนหมดสักกายทิฏฐิ อันนี้คือ ทาง ไปนิพพานแบบนี้ ไม่ใช่เอาตัวตนในจิตไปกำหนดกาย ไม่ใช่เอาตัวตนไปกำหนดวาจาไม่ใช่ คำว่าธรรมชาติเนี่ยไม่มีตัวตนไปกำหนด แต่ด้วย ความเป็นปุถุชนของสัตว์โลก หรืออริยะบุคคลนะยังไม่สำเร็จยังไม่หมดตัวตนจริงนะมันก็จะมีตัวตนจากเจตนาของจิตไปแทรกซ้อนพฤติกรรมอยู่เรื่อยๆ โยโย่ก็ดู เออแบบไหน ความรู้สึกเคลื่อนไหว ตัวตึงตัวหนักความรู้สึกจากปลายผมจดปลายเท้าเคลื่อนไหวยังไงมีภาพของสัญญาอะไร จิตเห็นการเคลื่อนไหวแบบไหนเป็นการกระทำแบบไหนไม่เป็นการกระทำ ดึงดันถอยเข้าถอยออกยังไง แบบไหนไม่ใช่การดึงดันถอยเข้าถอยออกเนี่ย ศึกษาเนี่ยศึกษาอริยมรรค มันผู้ที่เคยลดตัวตนมาจากอดีตมาฟังก็จะเข้าใจได้ง่ายเห็นอาการได้ง่าย เคยฝึกไม่มีมโนกรรมมาไอตัวที่ฝึกมามาในภพนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะฝึกมา แต่อนุสัยกรรมของจิตที่เข้าใจวิธีการลดตัวตนก็จะรู้สึกเวลาเจอทุกขเวทนาหรือเจออารมณ์ต่างๆนะมันรู้สึกว่าผ่อนคลายได้ง่ายอันนี้คือคนที่เคยฝึกมาจากอดีต แต่ถ้าคนไม่เคยฝึกมาจะไม่รู้เลย เราจะไม่มีการผ่อนคลายในจิตเลย เออมันจะเป็นเจตนาล้วนๆเลย จนเหนื่อยล้านู่นแหละ เมื่อเหนื่อยล้าแล้วก็ มารู้สึก อ่อนอกอ่อนใจเนี่ย อืมดู ดึงดันถอยออกถอยเข้ายังไงโยโย่ ตัวตึงวิ่งไปวิ่งมายังไง เดี๋ยวจิตมันจะปรับเอง แบบไหนมันเบา ถ้ามันเบาแล้ว จิต เห็นความเบา หลงเป็นเราไหม ถ้าหลงเป็นเราปุ๊บเราจะพอใจในความเบาเกิดตัวตนแล้วเมื่อพอใจในความเบาแล้วจิตตรงนี้ เมื่อมีความคิดและความรู้สึกจรเข้ามาจะปฏิเสธด้วยการถอยออกจากมัน หรือนึกหาเพื่อที่จะทำให้เบาอีก เพราะฉะนั้นมันจะคลาดเคลื่อนจากสัมมาสติต่อให้เรามีสัมมาทิฏฐิแล้วก็ช่าง แต่สัมมาสตินะ ยังไม่ชัดเจน มันก็จะมีการสั่งการของจิตให้ถอยออกหรือบ่ายเบี่ยงอยู่หน่อยๆความเป็นสัมมาสมาธิตึงเป็นตึงหนักเป็นหนักรู้เป็นรู้เห็นเป็นเห็นเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อน เนี่ยมันจะเคลื่อนเลย เหมือนกับเครื่องบินรบอ่ะสองลำอ่ะบินไล่กันเนี่ย ลำหลังเนี่ยจะล็อกเป้าลำหน้าไม่ได้ ถ้าล็อกเป้าไม่ได้ยิงก็ไม่โดน ยิงขีปนาวุธออกจากเครื่องบินลำหลังเนี่ยยิงไปสู่ลำหน้าเนี่ยมันจะไม่โดนไงมันล็อกเป้าไม่ได้ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆเพราะนั่นน่ะอยู่กับมันเนี่ยคืออยู่กับอาการของความรู้สึกตามความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวจิตมันจะรู้เองว่ามันจะปรับยังไง ตึงเกินไป ผ่อนเกินไป ถอยออกเกินไป จุกอยู่ภายในความรู้สึกในกายตัวเองจนเกินไป มันจะปรับไง ก็เหมือนกับเครื่องบินลำหลังบินตามเครื่องบินลำหน้านะ ล็อกเป้าไม่ได้ไง ก็เข้าสู่สัมมาสมาธิไม่ได้ ก็แสดงว่าถ้าเข้าสู่สัมมาสมาธิไม่ได้มันก็จะซัดสายบายเบียง หรือนึกหาเห็นไหมล่ะมันก็ยังเป็นตัณหาอยู่ นั่นจะใช้คำพูดว่าตึงเป็นตึงหนักเป็นหนัก เห็นก็เห็นรู้ก็รู้ เพราะมันรู้เองเห็นเองอยู่แล้วเออธรรมชาติเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันสัมผัสกับสิ่งต่างๆเองอยู่แล้ว เมื่อสัมผัสแล้วมันส่งผลมาที่จิต รู้สึกเห็นไหม พอรู้สึกขึ้นมาแล้วจิตก็มาเห็นความรู้สึกอีกทีนึง จะเกิดตัวตนและตัณหาไหม เออถ้าไม่เกิดตัวตนนี่แสดงว่ามันไม่เกิดตัณหาแล้ว ก็แสดงว่าตัวตนของสรรพสัตว์มีอยู่เมื่อมีอาการตึงหนักเบาหรือมีความคิดความรู้สึกหมุนไปหมุนมาเนี่ย จิตสั่งการไหม สั่งการให้พอใจสั่งการให้ปฏิเสธไหม นี่เขาเรียกว่าตามอาการเลย นี่แหละเขาเรียกว่าชำระจิตของตนให้ขาวรอบสจิตะปริโยทัปปนัง เมื่อเข้าใจวิธีการลดอัตตาแล้วเนี่ยชำระจิตของตนให้ขาวรอบแล้วเดี๋ยวกุศลจะเป็นไปเอง และเป็นกุศลเนี่ยบริสุทธิ์ด้วยเพราะอะไรมันไม่มีตัวตนและตัณหานั่นแหละมันเลยเลยสวรรค์ไป มันจะไม่ไปจุกอยู่ที่สวรรค์เพราะตัวตน พอลดตัวตนปุ๊บเนี่ยมันทำความดีได้ทำกุศลได้ แต่ความดีและกุศลนั้นน่ะมันไม่มีเจตนาที่จะไปทำมันก็เลยไม่มีเป้าที่จะไปเกิดบนสวรรค์หรือพรหมไง มันก็เลยไปนิพพานนั่นแหละ มันเลยไปนิพพานไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวตน ไปเห็นว่ามันดีแล้วก็ไปกระทำเนี่ย ถ้าเห็นว่ามันดีแล้วไปกระทำเนี่ยเป็นกรรมแล้ว นั้นพระพุทธเจ้ามาสอนให้เราลดการกระทำนะการกระทำดีการกระทำไม่ดีก็ลดลง ก็เรียกว่าไม่มีเจตนาในกรรมดีไม่มีเจตนากรรมไม่ดีเห็นไหมมันก็สูญชะตาจากจิตนี่แหละ แต่ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างพระอรหันต์เนี่ยมีชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยอยู่ด้วยความว่างเนี่ยว่างจากการกระทำของจิตนะ แต่ถามว่าการยืนเดินนั่งนอนของกายสังขารมีไหมมีเหมือนเดิม เพราะมันเป็นอริยบทที่มันจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น จนถึงก่อนนอน พอหลับไปแล้วก็เหมือนลืมอ่ะ พอตื่นขึ้นมาก็ตัวเห็นตัวรู้ก็ทำหน้าที่ต่อ แต่จิตของพระอรหันต์นี่ ตัวเห็นตัวรู้นี่ทำหน้าที่ตามธรรมชาติเพราะมันไม่มีเจตนา ตื่นก็ตื่นจะหลับก็หลับ เห็นไหมตอนที่เราหลับเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราหลับ <laughs> ไม่รู้ แต่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บลืมตาขึ้นมาจิตตื่นปุ๊บ รู้เลย รับรู้ทันทีเลย แต่จะรับรู้แล้วจะเป็นตัณหาหรือไม่เป็นตัณหาเนี่ยตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นการที่ปุถุชนหรืออริยบุคคลนะพอตื่นขึ้นมาเนี่ย รับรู้แล้วเกิดอะไรขึ้น นะแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วจิตหมดมโนกรรมแล้วเนี่ยรับรู้ก็รับรู้ตามธรรมชาติที่มันมีมันเป็นนั่นแหละ เพราะอะไรมันไม่มีตัณหาหรือเจตนาแทรกซ้อนในการกระทำแล้วไง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนเนี่ยไม่มีมโนกรรมเป็นอมตะแล้ว นี่แหละ เนี่ยกว่าจะฝึก นะ ฝึกลดตัวตนจนหมดตัวตนในจิตน่ะ เนี่ยถ้าไม่หมดก็เดินต่อ นะจิตยังมีตัวตนมีการรู้การเห็นมีเจตนามีพอใจมีไม่พอใจต่อเห็นไหมเอาจนหมดอ่ะ เออ ถ้าภพนี้ไม่หมดตัวตนตัณหาก็ภพหน้าก็ตัวตนและตัณหาก็พาไปเกิดใหม่อีกแต่ดีตรงที่ว่าถ้าได้บรรลุโสดาบันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปเกิดอีกแล้ว ในอบายภูมิทั้งสี่นะ นี่แหละเขาเรียกว่ามีสิทธิพิเศษ เหนือกว่าปุถุชนคนธรรมดา แต่ก็ยังทุกข์อยู่ แต่มันไม่ได้ทุกข์แบบอบายภูมิไง นะทุกข์จากเวรกรรมเก่า ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บของการเบียดเบียนในกรรมเก่า ทุกข์จากการที่เราเคยผิดศีลข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ทุกข์ไง แต่จิตนั้นน่ะได้พระโสดาบันแล้ว ไม่ตกล่วงสู่อบายภูมิอีกแล้วนี่คือสิทธิพิเศษของพระโสดาบัน แต่กรรมเก่าที่เคยผิดศีลห้ามาก็ต้องได้รับ เมื่อรับแล้วเกิดทุกขเวทนาแล้วมีปัญญายังไงล่ะ มีปัญญาแบบไหนปัญญาแบบพุทธเจ้าเนี่ย ลดตัวตนลดตัณหาสามท่ามกลางผลของกรรมนั่นแหละ หืม ลดตัวตนลดตัณหาสามเนี่ย ลดสักกายทิฏฐินี่แหละ ท่ามกลางผลของกรรมเก่า จิตมันก็เลยไม่ทุกข์กับกรรมเก่าที่เราเคยทำ ผลของกรรมก็ให้ผลอยู่รู้สึกอยู่ทุกข์อยู่แต่มีปัญญาแล้วไง มีปัญญาลดสักกายทิฏฐิ มีปัญญาแบบไหนแบบนั้นแล้วไง มีปัญญาไม่ฝืนไม่ปฏิเสธต่อกรรมเก่ายังไงเห็นไหม งั้นกรรมเก่าก็ส่งผลมาที่จิตให้รู้สึกเวทนาไม่ได้ นี่แหละ แต่ตอนที่เรายังไม่เข้าใจวิธีการลด โอ้ยตัวกูก็เต็มร้อยแหละ กรรมดีให้ผลก็อดดีใจไม่ได้ ถ้ากรรมไม่ดีมาให้ผลก็อดที่จะเสียใจไม่ได้เหมือนกัน แต่การลดอัตตาตัวตนเนี่ยท่ามกลางผลของกรรมเก่าที่ดีไม่ดีเนี่ย ความดีใจก็ดับไว้ความเสียใจก็ดับไว้ ความทุกข์ก็ดับไว้มันดับไว้เพราะมันไม่มีตัวตนไปรองรับไง มันก็เลยดับไว้